เติมเงินเข้าแอปเป๋าตังด้วย QR Code เพื่อเอาไว้ใช้จ่ายคนละครึ่งเฟส ห้า ที่กำลังมาถึง และวิธีการสมัครคนเก่าคนใหม่ เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่เช็คที่นี่เลย สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังด้วย QR Code เพื่อเอาไปใช้จ่ายคนละครึ่งเฟส ห้า ที่กำลังมาถึง ส่ง QR Code ให้เพื่อนเติมเงินให้ก็ได้ แล้ววิธีการสมัครคนเก่าคนใหม่ พร้อมไทม์ไลน์ที่โครงการคนละครึ่งเฟส ห้า จะเปิดให้ลงทะเบียนว่ามีวิธีการอย่างไร สำหรับไทม์ไลน์ระยะเวลาการเข้าร่วม และใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า มีดังต่อไปนี้นะครับ วันที่ สิบห้า สิงหาคม หกห้า นะครับ เปิดรับลงทะเบียนร้านค้า วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกห้า เปิดลงทะเบียนร้านอาหารและเครื่องดื่ม สมัครฟู้ดเดลิเวอรี่แพลตฟอร์ม วันที่ สิบเก้า สิงหาคม หกห้า เปิดให้ประชาชนลงทะเบียน วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกห้า ปิดรับการเปลี่ยนแปลงโครงการสำหรับผู้ที่ต้องการขอความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า วันที่ หนึ่ง กันยายน หกห้า เริ่มใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส ห้า วันที่ สิบสี่ กันยายน หกห้า วันสุดท้ายในการใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส ห้า ครั้งแรก เมื่อท่านได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส ห้า แล้ว ท่านอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ สิบสี่ กันยายน หกห้า ด้วยนะครับ หากท่านไม่ใช้สิทธิ์ภายในวันที่ สิบสี่ กันยายน ท่านจะถูกตัดสิทธิ์นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า สิ้นสุดโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า สำหรับไทม์ไลน์ระยะเวลาการเข้าร่วมการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส ห้า ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังเพื่อใช้จ่ายสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส ห้า ด้วย QR Code ว่ามีวิธีการอย่างไรมาชมต่อเลยครับ ให้เราเข้าแอปเป๋าตังแล้วทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย กดตรงที่เติมเงิน เลือกช่องทางการเติมเงิน หากท่านมีแอปกรุงไทยเน็กอยู่แล้ว ท่านก็สามารถผูกกับแอปกรุงไทยเน็กได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลา ในที่นี้ผมจะมาแนะนำเติมเงินด้วย QR Code ให้เรากดธนาคารอะไรก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมขอเลือกธนาคารกสิกรไทย เลือก QR พร้อมเพย์ จากนั้นเราก็จะเห็น QR พร้อมเพย์ ให้เราส่ง QR พร้อมเพย์ให้เพื่อนทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังหรือว่า G-Wallet ของเราได้นะครับ หรือจะเติมเงินให้ตัวเองก็สามารถบันทึกไว้ที่คลังภาพนะครับ แล้วใช้แอปธนาคารที่เรามีอยู่กดสแกนจ่ายได้เช่นกันนะครับ เห็นไหมครับว่าการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตัง G Wallet ด้วย QR Code พร้อมเพย์มันง่ายมากเลยนะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องจำหมายเลข G Wallet ให้มันยุ่งยากนะครับ เพราะใน QR Code ก็จะมีข้อมูลหมายเลข G Wallet บนแอปเป๋าตังของเราอยู่แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีคำถามก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ